ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ Wachirawit นะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นทางด้านเกมอายนะ กับ อ่าเขาเรียกว่าผีแม่มดนะ ก็ผีแม่มดเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งอะที่เป็นพิเศษของมันเลยก็คือ อ่าไม้กางเขนนะ ไม้กางเขนนะ ต้องคำสาปนะ คือถ้าเราเนี่ยเดินไปเหยียบมันนะ มันก็จะมี อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะเดินไปเหยียบให้ดูนะ เดี๋ยว เก็บของก่อน เดี๋ยวเก็บอาย เดี๋ยวไปห้อง อ่า นี้ก่อนนะ เดี๋ยว เราต้องเก็บ เอ้ย ทำไมมาไวจังวะ ปกติเนี่ย อ่า ผมต้องแบบไปเก็บถึงห้อง อ่า ห้องใต้บันไดอ่ะ ไอ้ข้างๆบันไดอ่ะ เออ ตรงนั้นแหละ แต่มาไวอ่ะ อยู่ในห้องครัวก็มาละ แล้วก็อยู่นานด้วยนะ อยู่ใกล้ด้วย อืม เดี๋ยวรอให้มันไปก่อน ปกติผีมันอยู่ไม่นานขนาดนี้เนี่ย ทำไมมันอยู่นานจังวะ โอ้โห โอเค ไปสักที นะ โอเค นี่นะ มัน เอ้ย เดี๋ยวดูไอ้ก่อน นี่นะ ก็คือนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ ให้กดให้โดนนะ ถ้าเรากดไม่โดนเนี่ย มันก็จะวินหัวนะ กี่วิเดี๋ยว ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องลองโดนนะ แต่ผมดูแล้วมันค่อนข้างเดินช้านะ ไม่ ไม่เดินดิ มันบินหรือเปล่า เออ แปดวินะ เราจะวินหัวแปดวิ โอ้โห ข้างหน้านั้นก็มีอีก บ้านะ โอเค กดปิ้นมาก่อน โอเค มันอยู่ห้องกลางนะ ก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บมา ต้องกดให้โดนไอ้สีเขียวๆอะ ซึ่งมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกฮะ เพียงแต่ มัน เอ่อ มันจะสตันเราให้รอกดอะ เออ ถ้ากดพลาดอะ ถ้าเรารีบแล้วกดพลาดอย่างเงี้ย ไม่ข้างหน้าก็มีอีก ถ้าเรารีบแล้วแบบกดพลาดอย่างเงี้ย มันแบบสตันได้เนี่ย ถ้าเราไม่มีวิ่งด้วยเนี่ย เอ้ย ไม่มีวิ่งเนี่ย ก็โอ้โห ถ้ามันไล่ตูดเรามาเนี่ย ลาก่อยได้เลยนะ แล้วยิ่งเป็นโหมดยากอีกนะ โอ้โห โคตรยากเลยแหละ ถ้าเป็นโหมดยากเนี่ย ถ้าเรากดพลาดเนี่ยก็คือ สมมติเราอยู่ในด่าน ด่านโรงพยาบาลนะ แล้วแบบเรามีหายตัวใช่ไหม แล้วพอเรา เหยียบโดนมันแล้วก็กดไม่ถูกเนี่ย สถานะล่องหนเราเนี่ยหายไปเลยนะ ถือว่าไม่เหมาะ เอ้ย ก็ถือว่าเหมาะนั่นแหละในโหมดโรงพยาบาลนะ มันมีหายตัว นะ ถือว่าเป็นที่น่ารำคาญมากเลย ไอ้คำสาปกิ๊กก๊อกเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็มีอีก มันวางได้หรือเปล่า วางใหม่ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ โอเค เก็บมา ผมก็จะเล่นตามสเต็ปเดิมเลยนะ ในด่านคฤหาสน์เนี่ย นะ ก็อาจจะดูน่าเบื่อหน่อย โอเค ห้องพระนะ ก็ขอให้ อ่า teleport ไปชั้นใต้ดินกันแล้วกัน เฮ้ย กดผิด ถ้า teleport ไปห้องใต้ดินเนี่ยก็สบาย โอเค ถือว่าแบบ โชคดีไป มัน ผมว่าน่า อ่า กำลังลงมาน่ะ โอเค ข้างหน้าไม่มี โอ้โห ข้างหน้ามี ชิบหายละ ผมว่าอ้อมไปทางนี้ดีกว่า ไม่โดนนะ โอเค ไม่โดน โอเค เดี๋ยวรอดูกันก่อน โอเค มายัง เฮ้ย มันวางใหม่ได้ เชื่อละ ถ้าแบบมันมาหาเราใกล้นี่คือตายได้เลยนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็คลิปมาสั้นเนาะ เออ เก่งเกินนะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ